คาเนโล คอฟอร์ดถูกพับซะแล้ว โดยล่าสุดนั้นกลุ่มทุน GEA Promotion จากทางประเทศซาอุดิอาระเบียได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่าพวกเขาไม่สนใจที่จะจัดไฟระหว่างซาอูล คาเนโล อัลวาเรซกับทางเทอเรนซ์ คอฟอร์ดแล้ว ซึ่งเตอร์กิอาราซิกได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียของเขาว่าเราเพิ่งสรุปการประชุมที่สำคัญกับทีมงานของผมในตอนนี้ โดยเราได้วางแผนสำหรับการชกที่จะเกิดขึ้นในปี 2024-2025 ซึ่งผมได้ตัดสินใจเพิกเฉยต่อการชกของคาเนโล เพราะผมไม่ต้องการมันอีกต่อไป ประธาน GEA กล่าว และหลังจากนั้นเตอร์กิอาราซิกยังได้กล่าวอีกว่า แต่ผมจะมุ่งเน้นไปที่ตลาดสหรัฐอเมริกาด้วยการชกที่ยิ่งใหญ่กว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตำนานอย่างคอฟอร์ด นอกจากนี้ผมยังจะสนับสนุนการชกของทางบูธเอนนิก เดวินฮานี ซาเคอร์สตีเวนสัน เวอร์จิลออติส แอนเดอร์สัน เดวิดเวนาบิเดส เซเปดา และอีกมากมาย ส่วนทางทีมซูนั้นมีบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนในการสื่อสารจากทีมงานของเขากับทีมงานของเรา ดังนั้นผมเชื่อว่าผมจะพิจารณาสถานการณ์ของเขาอีกครั้งซึ่งจากคำกล่าวของทางเตอร์กิอาราซิกแล้ว ก็จะสรุปได้ว่าศึกบิ๊กไฟท์ระหว่างคาเนโลกับเทอเรนซ์ คอฟอร์ดก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วนั่นเอง